รถไฟความเร็วสูงกุ้ยหนานที่เชื่อมเมืองกุ้ยหยาง มณฑลกุ้ยโจว ทางตะวันตกเฉียงใต้ กับเมืองหนานหนิง เขตกวางซี ทางตอนใต้ของจีน ได้เปิดให้บริการแล้ว ย่นเวลาการเดินทางเร็วที่สุด จากกุ้ยหยางไปยังหนานหนิง จากเดิม ห้า ชั่วโมง เหลือเพียงประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้น ทางรถไฟความเร็วสูงกุ้ยหนานมีความยาวถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ผ่านภูเขาและสันเขา ผ่านพื้นที่ความอ่อนไหวด้านระบบนิเวศ สี่สิบเอ็ด แห่ง เช่น มรดกโลกทางธรรมชาติที่เป็นภูมิประเทศแบบคาสต์ทางตอนใต้ พื้นที่คุ้มครองแหล่งน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำ จุดชมวิวอื่นๆด้วย เพื่อปกป้องน้ำใสภูเขาเขียว ลดการรบกวนต่อระบบนิเวศ ทางรถไฟได้ลด สี่สิบหก เสา เป็นสะพานระหว่างการก่อสร้างในช่วงเขตกวางซี ติดตั้งสระบำบัดน้ำเสีย หกสิบห้า แห่ง และอุปกรณ์กั้นเสียงและแสง เก้าสิบสี่ แห่ง พร้อมแปรรูปของเสียจากการก่อสร้างอุโมงค์ให้เป็นวัสดุทรายและกรวด เพื่อนำมาใช้ใหม่ นอกจากนี้ยังได้ปลูกดอกไม้และต้นไม้สี่ฤดูกาลตลอดเส้นทางรถไฟด้วย